สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
ในฐานะ หัวหน้าข้าราชการประจำนะคะและบุคลากรกรุงเทพมหานครก็ขออนุญาตมอบดอกไม้ต้อนรับท่านผู้ว่าค่ะ
จุดหนึ่งก็คือพหลโยธินช่วงจาก อนุสรณ์สถานมาทางทางด้านซอยอันเด็กนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำก็มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงนะครับแล้วก็พื้นที่ของกรม ปทุมธานีนะครับ แล้วก็ท่านได้นโยบายว่าท่านยังขาดเหลือเครื่องไม้มืออะไรวันนั้นได้มีการประชุมกันแล้วก็ท่านนโยบายว่าให้กทมเป็นเจ้าภาพหลักที่จะเข้าไปแก้ไขแล้วก็ท่านสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาเครื่องไม้มือมาช่วยกันทั้ง สามสี่จุดนะครับแล้วจุดอีกหนึ่งอีกจุดหนึ่งหลักๆก็คือแถวสุวินทวงศ์ที่มีปัญหาน้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วจุดหนึ่งก็คือแถวสุขุมวิทบางนาแล้วก็แถวศรีนครินทร์ที่ที่คุยกัน
อากาศหรือฝนฟ้าต่างๆและการประสานงานกับหน่วยกลางสำนักการระบายน้ำและผู้บังคับบัญชาระดับสูงเพื่อสั่งการเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวมีปัญหาน้ำท่วม ในพื้นที่นะครับ ก็ดำเนินการไปแล้วนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องวัชพืชเนี่ยอย่างที่ท่านท่านท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครท่านเป็นห่วงเนี่ยครับ ก็ก็ให้ไปทำนะครับแล้วก็เขาก็มีการรณรงค์ในรอบพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับเมื่อเมื่อสองสามวันเนี่ยเป็นแถวคลองสองคลองสามเลยแต่ก็ยังไม่หมดนะครับ ทางกรุงเทพมหานครเองก็ระดมในพื้นที่ที่เป็นสายน้ำหลักที่ที่ที่คิดว่าที่จะผ่านกรุงเทพแล้วก็เข้ามาเป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยตอนนี้เราก็ทำอยู่ที่คลองเจ็ดคลองแปดนะครับใช่ไหมท่านหมอลงที่ทำกัน คลองแปดคลองเก้าที่ทำอยู่เพื่อเอาน้ำที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเอาลงมาพื้นที่ไหนได้อันนี้เราทำเราเลือกลำดับความสำคัญนิดนึงว่าอันไหนที่จำเป็นเราก็ทำหมดแล้วในส่วนที่เราประสานกับกรมชลได้ทางผอ.สมพงษ์เองเนี่ยก็ประสานกับกรมชลอยู่ตลอดว่าให้ช่วยดำเนินการแต่ว่าถ้าถ้าอย่างที่ท่าน ผู้ว่าพูดเนี่ยครับคือทำเท่าไหร่ไม่หมดก็ไหลมาจากด้านบนน้ำเนี่ยก็ต้องหาวิธีกั้นแล้วก็ทำเท่าที่จำเป็นไปก่อนในเรื่องที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ของสำนักการระบายน้ำ ในการที่จะรับมือ กับ ช่วงที่เหลือของฤดูฝนนี้นะครับ เท่าที่ได้ รับทราบมานะครับ ยังไม่มีอะไรที่เป็นน่าเป็นห่วงนะครับ เขื่อนใหญ่เช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนป่าสักน้ำระดับน้ำนั้นยังต่ำกว่าปกติเยอะมากนะครับ มีเพียงประมาณสามสิบกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ดังนั้นในส่วนนั้นยังไม่มีอะไรที่จะเป็น เรื่องที่น่ากังวลนะครับแล้วก็ระดับน้ำทะเลก็คงสูงสุดในช่วงเดือนพฤศจิกาพฤศจิกานะครับยังไม่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ ที่ผมอยากให้สำนักการระบายน้ำติดตามเฝ้าระวัง คือเรื่องที่ว่า ปกตินะครับจะมี ฝนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิล ขึ้นไปต่อปี ปีนี้นี่ตก ยังเหลืออีกพันกว่ามิลครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าพันมิลตก ในช่วงเดือนกันยากับตุลาหมดเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนในบางพื้นที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยง อาจจะ ต้องประสบความเดือดร้อนนะครับดังนั้นก็ได้มีการกำชับให้หน่วยงานของกทมเฝ้าระวังอย่างเต็มที่แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ ให้เข้าไป ช่วย เหลือพี่น้องประชาชนทันทีครับแต่ในชั้นนี้ขอเรียนย้ำนะครับว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ
นะครับก็จะทะลวงไปจนกระทั่งนะครับสุดนะครับ
นี่ก็เป็นชาร์ปนะครับที่เราทำอุโมงค์ไว้เบื้องต้นที่จะเอาหัวเจาะเนี่ยลงไปด้านล่างนะครับ หัวเจาะเนี่ยจะลงประมาณสักประมาณเดือนหน้านะครับจะเชิญท่านผู้ว่าเป็นประธานที่เอาหัวเจาะลงไปแล้วก็จะเจาะออกไปทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนนะครับไปออกที่ตรงวัดแก้วฟ้านะครับแล้วหลังจากเจาะตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ย้อนกลับไปที่ทางด้านเจ้าพระยาปาร์คทางรัชดานะครับ เป็นเป็นเป็นสองช่วงเราทำชาร์ปตรงนี้แล้วก็ไปที่เจ้าพระยาปาร์คแล้วก็ตรงแถว
นี่มาติดตามความคืบหน้าของโครงการสำคัญ ของกทม ในเรื่องของการพัฒนาระบบ ระบายน้ำนะครับ โครงการนี้คือโครงการสร้างอุโมงค์ยักษ์แห่งที่สองนะครับ ซึ่งจะเป็น อุโมงค์ที่จะลอดคลองบางซื่อ ส่งน้ำ ลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่ วัดแก้วฟ้านะครับมีความยาวประมาณหกกิโลเมตร นะครับใช้งบประมาณ สองพัน สี่ร้อย ล้านบาทนะครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วตอนนี้ก็แล้วเสร็จไปประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเร็วกว่าที่ได้กำหนดไว้เล็กน้อย และกำหนดเดิมที่จะ ก่อสร้างแล้วเสร็จ คือเดือน กันยา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้ให้เร็วกว่ากำหนดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ นำสามารถนำมาใช้ในการที่จะสร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้
เธอคือลมที่พัดมา พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่า เมื่อมีเธอมาเคียงข้างกัน